แบบแซ่บๆ ก๋วยจั๊บต้มยำ แถวนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็กนะคะ ถ้าสั่งก๋วยจั๊บจะได้ก๋วยจั๊บเส้นเล็ก จะไม่เหมือนกับ แถวนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็กนะคะ ถ้าสั่งก๋วยจั๊บจะได้ก๋วยจั๊บเส้นเล็ก จะไม่เหมือนกันค่ะ ถึงจะได้ ถ้าเราสั่งว่าก๋วยจั๊บเฉยๆเนี่ย เราจะได้เส้นเล็กธรรมดานะคะ ที่นี่คือที่นี่เลิงนกทานะคะ ความสุขคำโตๆไปเลย อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมนูเที่ยงวัน ของวันจันทร์ กัดไปเลยค่ะ คำโตๆค่ะ วันนี้ใจสั่งเหลาเล้งต้มยำแซ่บ เล้งแซ่บต้มยำ แต่ไม่เอาเส้นค่ะ เขาก็เลยเรียกว่านะคะ วันนี้ขอเมนูแซ่บๆ ความสุขคำโตๆไปเลย นะคะ วันนี้ขอเมนูแซ่บๆ เกี๊ยวกรอบๆ กรุบๆ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมนูเที่ยงวัน ของวันจันทร์ แต่รับรองความอร่อยนะคะ มีเกี๊ยวกรอบๆให้ด้วย แซ่บๆ ท้องถิ่นอื่นนะคะ ถ้าท้องถิ่นอื่นสั่งว่าก๋วยจั๊บเนี่ยจะได้เป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ ถ้าใครอยากได้เส้นใหญ่ก็ต้องสั่งว่าก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ สวัสดีค่ะ เสนอเมนูเหลาเล้งแซ่บต้มยำ หอมหอม แถวนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็กนะคะ ถ้าสั่งก๋วยจั๊บจะได้ก๋วยจั๊บเส้นเล็ก จะไม่เหมือนกับ แต่รับรองความอร่อยนะคะ มีเกี๊ยวกรอบๆให้ด้วย แซ่บแซ่บ สวัสดีค่ะ เสนอเมนู เหลาเล้งแซ่บต้มยำ หอมหอม อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมนูเที่ยงวัน ของวันจันทร์ วันนี้ใจสั่งเหลาเล้งต้มยำแซ่บ เล้งแซ่บต้มยำ แต่ไม่เอาเส้นค่ะ เขาก็เลยเรียกว่านิดนึง ขอชำเลืองดูของเพื่อนด้วย ของเพื่อนก็น่ากิน วันนี้มากินข้าวข้างนอกนะคะ อยากกิน กัดไปเลยค่ะ คำโตๆค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวจะว่าใจใจไม่เรียกนะ ขอปรับกล้อง กัดไปเลยค่ะ คำโตๆค่ะ แบบแซ่บๆ ก๋วยจั๊บต้มยำ กัดไปเลยค่ะ คำโตๆค่ะ สวัสดีค่ะ เสนอเมนู เหลาเล้งแซ่บต้มยำ หอมหอม เมนูนี้ไม่ห่วงสวยนะคะ ความสุขคำโตๆไปเลย ความสุขคำโตๆไปเลย นะคะ วันนี้ขอเมนูแซ่บๆ แถวนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็กนะคะ ถ้าสั่งก๋วยจั๊บจะได้ก๋วยจั๊บเส้นเล็ก จะไม่เหมือนกับ วันนี้ใจสั่งเหลาเล้งต้มยำแซ่บ เล้งแซ่บต้มยำ แต่ไม่เอาเส้นค่ะ เขาก็เลยเรียกว่า สวัสดีค่ะ เสนอเมนู เหลาเล้งแซ่บต้มยำ หอมหอม แต่รับรองความอร่อยนะคะ มีเกี๊ยวกรอบๆให้ด้วย แซ่บๆ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมนูเที่ยงวัน ของวันจันทร์นี่ค่ะถึงจะได้ ถ้าเราสั่งว่าก๋วยจั๊บเฉยๆเนี่ย เราจะได้เส้นเล็กธรรมดานะคะ ที่นี่คือที่นี่เลิงนกทานะคะ กัดคำโตๆไปเลยค่ะ นะคะ วันนี้ขอเมนูแซ่บๆ เหลาเล้งแซ่บต้มยำ ชื่อยาวนิดนึงนะคะ นะคะ วันนี้ขอเมนูแซ่บๆ แต่รับรองความอร่อยนะคะ มีเกี๊ยวกรอบๆให้ด้วย แซ่บๆ เกี๊ยวกรอบๆ กรุบๆ เมนูเที่ยงวันนี้นะคะ ชิมก่อน เปรี้ยวนำเลยค่ะ ให้ดูอีกรอบนะคะ แบบแซ่บๆ ก๋วยจั๊บต้มยำ ความสุขคำโตๆไปเลย นิดนึงขอชำเลืองดูของเพื่อนด้วย ของเพื่อนก็น่ากิน วันนี้มากินข้าวข้างนอกนะคะ อยากกิน สวัสดีค่ะ เสนอเมนู เหลาเล้งแซ่บต้มยำ หอมหอม เมนูเที่ยงวันนี้นะคะ ชิมก่อน เปรี้ยวนำเลยค่ะ ให้ดูอีกรอบนะคะ กัดไปเลยค่ะ คำโตๆค่ะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ เมนูเที่ยงวัน ของวันจันทร์ นิดนึงขอชำเลืองดูของเพื่อนด้วย ของเพื่อนก็น่ากิน